ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ทำการติดตั้งท่อสำหรับ ตู้กรอง ตู้ปลาเรียบร้อยหมดละนะครับ ก็จะมี ท่อ 1 นิ้วกับท่อ 4 หนนะครับ ส่วนท่อ 1 นิ้วเนี่ยจะใช้ ต่อกับตัวตู้ปลาเลยก็คือน้ำที่มาจากตู้ปลา ของผมจะมี 2 ท่อนะครับ ก็คือ จะมีส่วนท่อที่ดูดพื้นตู้ท่อนี้นะครับ ส่วนท่อนี้จะดูดผิวหน้าน้ำนะครับ ก็จะมี 2 ท่อ ก็ทำเป็น 2 ท่อนะครับ แล้วก็ตัวตรงนู้นนะฮะที่มีข้องอขึ้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำแผ่นตรงนี้ให้ตรงก่อนนะครับ ก็คือทำเป็นบ่าตรงตรงนี้นะครับ แผ่นเรียบตรงนี้เสร็จปุ๊บ ส่วนตรงนี้ก็จะทำ slope มานะครับ ที่ทำตัวแบบนี้ตรงเนี่ยมันจะได้ดูแบบสวยงามหน่อยนะครับ ไม่ให้เห็นตัวท่อนะครับ ไม่ให้เห็นตัวท่อ เดี๋ยวก็จะทำเอาแผ่น มาติดข้างบนเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเจาะรูเอานะครับ เจาะรูเอา ก็ตัวนี้จะเอาไว้ท่อเสียบนะครับ สามารถเอาท่อเสียบได้ เวลาเราจะ ทำความสะอาดอะไรเนี่ย สามารถเสียบท่อได้ หรือว่า จะใส่วาล์วเพิ่มก็ได้นะครับ ใส่วาล์วเพิ่มตรงจุดนู้นนะครับ ก็ สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ แต่ ช่องเนี้ยที่ผมคิดไว้ตรงนี้ผมจะใช้เป็นอวนผ้าก็คือทำเป็นแบบแขวนนะครับ จะไม่ใช้อวนบอลละ จะทำเป็นแบบแขวนแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเอาเดี๋ยวจะติดบ่าข้างบนนะครับ ติดบ่าข้างบนแล้วก็เอาท่อพาดไปแบบนี้ นะครับ ท่อพาดไปแบบนี้เสร็จปุ๊บก็เอาอวน แขวนเลยนะครับ ให้มันยาวลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ส่วน ท่อสี่หนนะครับ ท่อสี่หนเนี่ยจะใช้ในการ ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่าเราทำเป็น slope บ่อ slope สะดือบ่อ นะครับ เราจะทำ slope สะดือบ่อปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะเอาไว้ดูดน้ำทิ้งก็จะใส่เป็นตัววาล์วปิดเปิดก็คือตัว ball valve นะครับ ตัว ball valve แล้วก็ส่วน ข้างนอกนะครับ ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเกลียวในแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเกลียวในสี่หนเนาะ1 นิ้วผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ใช้เป็นเกลียวในสี่หน ก็เดี๋ยวจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดให้มันสั้นหน่อยแล้วก็ ทากาวนะครับ ทากาวแล้วปุ๊บก็เสียบเข้าไปให้ไอ้ตัวเนี้ยมันติดกับกระจกไปเลยนะครับ ให้มันแน่นกับกระจกไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวข้างในตรงนี้ผมหยอดกาวไว้หมดละนะครับ ฝั่งนี้ก็หยอดกาวไว้หมดละ มันก็ขยับไม่ได้ละนะครับ แล้วก็พอติดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งนี้ที่ทำเป็นเกลียวเนี่ย เอาไว้เวลา service ข้างนอกนะครับ เวลาเปลี่ยน ball valve อะไรพวกเนี้ย ball valve มันเสียเราก็สามารถ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเอา ball valve มาเสียบตรงนี้นะครับ ถ้าเอา ball valve มาเสียบตรงเนี้ย เดี๋ยวเวลา ball valve มันมีปัญหานะครับ มันจะแก้ไขลำบากนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ต่อเข้าไปแล้วก็ เอาเกลียวตัวผู้นะครับเกลียวตัวผู้ ก็แบบนี้นะครับอันนี้เป็นขนาด4 หุนเนาะ เอาเกลียวตัวผู้มาหมุนอีกทีนึงนะครับ หมุนเข้าอีกทีนึง แบบนี้มัน จะดีกว่านะครับมันจะดีกว่าถามว่ามันยุ่งยากไหมมันก็ยุ่งยากนะครับแต่แบบนี้มันจะ service ง่ายกว่าก็จะต่อแบบนี้แล้วก็ ต่อ3ทางมาอีกทีนึงของผมจะต่อ3ทางออกมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะ ต่อไปแบบทิ้งน้ำนะครับอีกทางหนึ่งเนี่ย สมมุติว่ามี3ทางมาแบบนี้นะครับ3ทางมาแบบนี้เนาะฝั่งเนี้ยผมจะต่อไป ใส่บอลวาล์วไปน้ำทิ้งนะครับส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยผมจะต่อเข้าหา ตัวมอเตอร์นะครับเป็นตัวมอเตอร์ DC ก็คือตัวนี้ เพราะว่าผมทำระบบดูดน้ำทิ้งอัตโนมัติไว้นะครับก็ตั้งเวลาไว้ถ้าถึง ครบรอบวันแล้วก็เวลาที่กำหนดปุ๊บมันก็จะดูดน้ำทิ้งประมาณ3นาทีแต่ละช่องกรองอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมี ดูดน้ำทิ้งประมาณ4ตัว นะครับ4มอเตอร์ตอนนี้มีแค่3ตัวอยู่ก็เดี๋ยวต้องซื้อมอเตอร์เพิ่มนะครับก็คือปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์เพิ่ม นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะไปไว้ตรงนู้นหมดเลยเพราะว่าทำแบบเนี้ยมันดูเกะกะเกินไปมันไม่ค่อยสวยนะครับก็เดี๋ยวจะทำแบบดีๆไปเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตู้นี้นะครับตู้กรองตัวเนี้ยมันมีรอยแตกอยู่ตรงพื้นนะครับผมแค่เอากาวซิลิโคนอัดไว้เฉยๆนะครับกลัวมันจะ แตกไปมากกว่านี้นะครับก็เลย ทำใหม่เลยดีกว่าก็เลยทำโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับคิดโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาว่าอยากทำตู้กรองแบบ ทำ slope บ่ออะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ EP ต่อไปนะครับก็จะ เริ่มสั่ง ต้องรอสั่งตัวแผ่นพาร์ทวูดมาก่อนแล้ว EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำตัวบ่ารับ slope นะครับตัวบ่ารับ slope เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ